กราบสวัสดีจ้าวันนี้ก็ ทำขนมจีนน้ำยาตีนไก่นะจ๊ะ แซ่บ เขาด่ากัน เราทำอาหารกิน <laughs> ไม่สนใจโลกนะคะ บอกแล้วนางมารไม่ได้สนใจโลก กินอย่างเดียว อร่อย ธรรมดานะคะ อยู่บ้านคนเดียว จะกินอะไรก็ได้ สบายสบาย อยากกินก็กิน ผัก เผ็ด อร่อย อือ ตีนไม่นุ่ม ตีนยังไม่เปื่อยเลย ต้องให้เปื่อยกว่านี้หน่อยนะ ตีนยังไม่เปื่อยนะคะ อืม อืม อร่อยมาก ชีวิตที่มีความสุขก็แบบนี้แหละค่ะเนาะ อร่อย วันหยุดนะคะ วันหยุด เผ็ด อืม อร่อย อืม อืม อร่อย หายาก อยากกินมานานแล้ว ขนมจีนน้ำยา ลูกชิ้น อืม ชีวิตที่มีแต่ความสุข ไม่ว่าร้ายใครไม่ใส่ร้ายใครนะคะ นี่แหละ หาความสุขไม่ได้แล้วแบบเนี้ย อืม อยู่คนเดียวอย่างเงี้ย มีความสุข อืม อืม ให้คนอิจฉาเล่น ทำเองนะจ๊ะ คนมีน้ำยา คนมีน้ำยานะคะ บุหลันทำกินเองเป็นเปล่า ขนมจีนน้ำยา มีคนส่ง มีคนส่งอะไรมาให้ดู ไม่ดูนะคะ ไม่ให้ค่า ชีวิตเรามีค่ามากกว่านั้น ชีวิตมี อะไรให้ทำอีกเยอะแยะ ไม่ใช่นั่งอยู่แต่โลก ยูทูบ นั่งด่าคนนั้นคนนี้ วันๆไม่ต้องทำอะไรกันนะ <laughs> เออ ไร้สาระนะคะ ไม่ให้ค่านะ อืม เผ็ด ตีนไก่ใหญ่มาก อือหือ อื้อหือ เผ็ดมาก แซ่บ อืม โอเคนะคะ เผ็ด ขออนุญาตลงนะคะ ขอทานต่อ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ สวัสดีจ้ะ ไปละ